วันนี้เราเหมือนมาไอ้นั่นเลยแสดงแบบเอาเอาเอาสัตว์เลี้ยงมามาช่วยทุกคนดูว่าไอตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างอะประมาณเนี้ยเก็าปะจ้าคือตัวว่าเอ่อรักหนดิโตรักหนดิโตรักหนดิโตรักนดิโตเป็นอะไรเอ่อติโตชื่อของฉันใช่ไหมเนื้อโนดิติตจ ラクは好きって意味でしょだから、リットちゃんは好きって意味なの。最悪だ <laughs> 何の言葉がされた最悪だ騙された <laughs> ラックのリッドはラックのリット。この間、オトカドーに言ってもらった。 บกให้ไม่ไม่ไม,มันมันไม่เข้าใจไปเพราะว่าหนูหนูดิตบรักหนูดิตบไปว่าอะไรแล้วทีนี้เราก็อธิบายให้ฟังใช่ป่ะแล้วไอ้คนเขาก็อบอกว่าแม่งแบบอารมณ์แบบมึงน,นี่มันเลวจังยอะไรเงี้ยเออหล่อให้พูดคำนี้เออแบบแย่ที่สุดเลยอ่ะก็รู้ตัวว่าคิดก่อนได้คิดก่อนเป็นนี้ได้哟ขอตังค์หนฮ่าขอตังในฮ่ะอืมค่าじゃないค่ะขอตังค์หน่อยค่ะขอตังในค่าเอาออ,อุกันเล่จะได้เดว พัฒนそう、簡単。งกวือคำน้ออกเสียงง่ายอ่ะมันก็เลยพูดได้มีคำไหนที่อบคิดว่าคอคนเราออกเสียงไม่ได้ว่าหนูชอบปลาทูชอบอ่ะคนกตัวคำนักตัวสกก็คนกตัวว่าหนูชอบปลาทูหนูชอบปลาทู